สารเคมีฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ในช่วงที่เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กำลังระบาดอย่างหนักนี้ การดูแลตัวเองและทำความสะอาดที่อยู่อาศัยถือเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ดังนั้นคุณควรเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่สามารถฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อาทิเช่น เอทิลแอลกอฮอล์ เบนซัลโคเนียมคลอไรด์ ไอโซโพรพิล โซเดียมไฮเปอร์คลอไรด์ และไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ โดยอ้างอิงข้อมูลจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา สนใจสั่งซื้อสินค้าได้ที่